ตรงไหน
เนี่ยข้างหลังซอยของเราเนี่ยตอนนี้เขาทำถนนทะลุไปนู่นเลย
ซอยไหน
ซอยเนี่ยซอยข้างหลังเนี่ยแกเล่นกับแมคโครเนี่ย
ไม่ซอยนั้นก็ทำทะลุไปนู่นใช่ไหม แล้วทำไมของเรามันไม่ทะลุวะ
ดี
ทำไมอ่ะ
ว่าไอ้ทางนี้คนไปคนมานี่แม่งเราไม่มีรั้วสักที่เลย
ถนนริมคลองมันมาถึงนี่แล้วเหรอ
ก็เนี่ยอันนี้เขาจะทำต่อให้ชิดไง
รู้แล้วถนนริมคลองมันยาวมาถึงนี่แล้วเหรอ
รู้สึกหน้าหมู่บ้านนี้พอดีเลย
อ๋อ ถนนไปถึงหมู่บ้าน
เด็กเส้น คราวนี้เขาจะทำถนนทะลุนี่ไง แล้วเราไม่มีรั้วเราไม่อยากให้มันทะลุตรงนี้ครับ
แชร์ยัง แชร์ยัง เดี๋ยวมาดูงานกันวันนี้ เฮ้ย แชร์หรือยัง เอานี้เราอยู่ในโซน แผนกสีเหมือนเดิมนะครับ พักจากโซนหน้าร้านนะฮะ เข้ามาดู ในโซนของแผนกสีตัวถังกันบ้าง มาดูว่ามีรถอะไรเสร็จแล้วบ้างนะครับที่กำลังจะออกนะฮะ ไอ้ตาอุ ตาอุอยู่ไหน โอ้ เอากันชนวางหน่อยให้ลูกค้าดูหน่อยเร็ว กันชนกันเขียววางหน่อยลูกค้าเผื่อมาดูไลฟ์สดอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมพาชม ซีวิกเขียว พ่นเสร็จแล้วนะ เอากันชนเขียวใส่หน่อยเร็ว เอาใครอยากเห็นงานสีสวยๆนะครับ กดแชร์กันไปฮะ AZC Original นะครับน้าแจ่มแหลมจุงเบย มาดูงานทรงงานสีกันหน่อย ดูรถซิ่งรถสวยรถแรงกันเยอะแล้ววันนี้เรามา ชมแผนกสีตัวถังย้ำนะครับวันนี้ก็ธันวาแล้ววันที่1ก็ยังรับได้อีกประมาณ5คันนะครับยังรับงานเปลี่ยนสีได้อีกประมาณ5คันนะครับก่อนปีใหม่ส่วนใครที่จะใช้รถปีใหม่นะครับแล้ว อยากจะนัดคิวทำสีจริงๆนัดตอนนี้เข้ามกราเนี่ยเปิดมาปีใหม่เร็วเลยนะครับ แนะนำนะครับให้จองคิวตอนนี้แล้วเข้ามกราใส่กันชนหน้าครับพี่หูบอดเหรอพี่
เอาผมไปที่ลง
อ๋อเอาชนหน้าวางให้ดูหน่อย นะครับ ใครที่เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีรถนะครับตอนนี้งานเร็วนะ AZC ปีนี้เร็วมาก นะครับ เดี๋ยวให้ชม ซีวิกพ่นเสร็จพอดีหนึ่งคันเขียว Audi RS นี่ เอ้ย อะไรอ่ะ
เอาไปจ้า เอาไปจ้ามาไป
แคมรี่รอพ่นนะครับแต่ว่าเผอิญช่างลาไป3 วัน นี่คันนี้เป็นไง โอ้ยยังรอเป็นไงสีใหม่ นี่ขยันทำสีเหลือเกินเปลี่ยนสีอีกแล้ว โหดเปล่าโหดเปล่า โอ้ยยังโหด ยังโหด4 โมงเย็นเนี่ยมาดูช่างกูนี่ให้ดูอะไรเนี่ย มึงไม่มีอะไรทำเหรอหนุ่ย
นี่พี่
ฮะ
มีเยอะ
แล้วมึงทำอะไรอ่ะ
เย็นๆนะ
ฮะ
ไอ้ฟังเพลงไอ้เอวเล็ก
อ่ะแล้วไม่ทำให้มันเสร็จอ่ะ
เย็นๆนะ
ทำไมต้องเย็นอ่ะ
สายลมมันไหนเขาใช้อยู่ในห้อง
สายลมใช้เยี่ยอะไรไอ้สิกก็ไม่อยู่
แต่ใช้อันนึงใช้อันนึงปั๊มเล็กก็พัง
แล้วไงอ่ะ
ก็นั่นแหละ
ปั๊มเล็กพังกูเพิ่งซ่อมไปตั้งเยอะตั้งแยะ
ผมก็ทำเย็นน่ะเหรอ
ฮะ
ผมก็ทำเย็นเหรอ
แล้วมึงต้องทำเย็นอ่ะมึงทำตอนนี้ให้งานมันเสร็จเร็วไม่ได้เหรอมึงเป็นเหี้ยต้องทำตอนเย็นอ่ะ
ผมก็มันเสร็จไปคันหนึ่งแล้วเนาะ
ไม่แล้วไงแล้วมึงทำงานให้มันต่อเนื่องมึงทำไม่เป็นเหรอ
โอ้ก็พักหน่อยเด้อ
พักอะไรของมึงวะ
ก็นั่งเล่นเอาเด้อ
ฮะ
ว่าก็นั่งเล่นเอาเด้อ ก็ส่งไปคันหนึ่งแล้วนะ
เฮ้ยมึงทำงานให้มันเสร็จต่อเนื่องมึงทำไม่ได้เหรอวะ
ได้อยู่พี่
ได้อยู่แล้วของมึงวะพูดมันก็เหมือนเดิม ได้เต่าว่างเหรอ
เดี๋ยวนะมีอยู่ไอ้
มีอะไร
ว่าไอ้ เอเวอเรสต์
เฮ้ยมึงเร่งหน่อยเว้ยเฮ้ย มึงรอเย็บแม่เดี๋ยว สัตว์ แม่งว่างนั่งตกปลาเหี้ยชีวิตมึงสบายมากไงสัตว์ เร็วๆมึงทำกี่โมงมึงทำเที่ยงคืนไง
โอ้ย
เวลาก็ทำงานกลางวันไอ้หนุ่ยไม่ทำกลางคืนไอ้เหี้ยกลางคืนไม่หลับไม่นอน
ยังไม่5 โมงเลยเนาะ
เป็นเหี้ยต้องทำงานแต่กลางคืนวะ เบื่อที่ผ่าน รั่ว นี่ให้ดูกันนี้ยังไง อันนั้นช่างพวกลายพิเศษ ลักยิ้มไม่มีครับแต่ถ้าบุบเยอะมีครับ ลักยิ้มไม่มีครับแต่ถ้าบุบเยอะเคาะเคอะเยอะอันนี้คิดตังค์เพิ่มครับ ไอ้ลักยิ้มต้องเก็บให้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าบุบเยอะมีเก็บเพิ่มครับ แต่ประเด็นคือผมทำถูกไงครับ ผมทำสีไม่แพงครับกับคุณภาพต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเล็กๆน้อยๆเก็บได้ก็อยากเก็บนะฮะเนี่ยผมเปลี่ยนสีเนี่ย 2K เต็มระบบเนี่ย งานที่ผมทำ 36,000 37,000นะครับเปลี่ยนสีในนอกนะครับลักยิ้มเราเก็บให้อยู่แล้วแต่ถ้ารถมีการบุบเยอะเคาะอย่างนี้ผมเก็บเพิ่มครับ นะต้องบอกแบบนี้ นะ อันเนี้ยพ่นเสร็จก็รอประกอบ นึกออกไหมครับ มันก็คือผมทำไม่แพงไง เพราะนั้นก็บางอย่างก็ ส่วนใหญ่มีแต่ลักยิ้มก็ทำไมไม่เยอะมากก็ไม่ได้คิดตังค์ครับ ไม่ได้คิดตังค์อยู่แล้วครับ นะฮะรถอะไรครับคุณเดคุณดอย คุณทำรถอะไรครับคุณอนุวัฒน์ นี่รถท่านรองนะท่านรองก็ ซ่อมสี นะครับ แล้วก็นี่ ทำสีเบรกนะครับทำสีเบรกเดี๋ยวเปลี่ยนฮับใหม่ เนี่ยแล้วดูแม่ง นั่งเล่นอยู่ข้างหลังไม่ยอมทำให้มันเสร็จไอ้ที่นี่ชอบทำงานกลางคืนครับ นะฮะ คุณอนุวัฒน์จะเอารถอะไรมาทำครับ คุณอนุวัฒน์จะเอารถอะไรมาทำ ใครที่เพิ่งเข้ามากดแชร์ได้นะครับ สิทธิพันธ์ก็ส่วนใหญ่ไม่ได้คิดเพิ่มหรอกครับ สามดอมาทำอะไรเฮ้ย ทำอะไรอีก ไม่สามดอมาทำอะไรจ๊ะ ฮะ เป็นไรอ่ะครบเดือนเหรอ ทำอะไรเป็นไรขัดตรงเป็นไร
ลูกค้าอยากให้มันเงาเงา
อยากมันเงาเงา
แล้วก็เก็บงานให้สวย
อยากมันเงาเงาเก็บงานให้สวย รถเขารูปมาแล้วนี่ ฮะ เงาเงาไงอ่ะแล้วมันจอดลำอะไรเนี่ย
ผมไปตั้งไฟหน้าไฟฉายเขาเสร็จแล้วก็รอไปครับ
นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูซีวิคคันนี้ก็มาอุดรูหางหลัง คันนี้ เฮ้ยแล้วพี่ให้ถามหางถามไหมยัง
อ๋อแต่นะคะ
เออ
แกบอกว่าเขาไปติดกับแก๊งเขามา วันเลิศฟาร์มอะไรสักอย่าง
แก๊งเขา อันนี้เดี๋ยวแกะหางแล้วก็อุดนะครับ อุดหางนี่ไม่ใช่หางผมนะงานที่อื่น ข้างหลัง ASC Original เฮ้ยแต่นี่ถ้าเจ้าของรถอยู่ไหมเนี่ยคันนี้ เจ้าของรถอยู่ไหม
พี่วัดจะคุยด้วยมั้ง
ว่าไงโอ๊ต
พี่
ฮะ มันยกอยู่แล้ว ไม่ยกฟ้องศาลไม่รับ เอาหมายศาลมาดูหน่อย เอาหมายศาลมาดูด้วย ก็ค่าทนาย 80,000 อ่ะไอ้ซิกจ่ายด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยจะรู้อ่ะ โอเค อ่ะ นี่รถใครครับเนี่ย นี่ S4 ด้วย แต่ขอถามเจ้าของรถหน่อยฮะเจ้าของรถอยู่ไหมฮะ เจ้าของรถครับขอถามอะไรนิดนึงฮะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์อะไรครับผม อันนี้คืออะไรครับ นี่คืออะไรครับ ATS Original คืออะไร โอ้แล้วฟอนต์เดียวกันด้วยฮะอันนี้คืออะไรอธิบายหน่อยฮะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์อะไรครับผมคุณลูกค้าครับ ฝาโปร่งบิวไหมอ่ะด้านมากเลย เอาไหม ฝาโปร่งรับทำนะฮะคุณลูกค้าให้ผมรับจบไหมเนี่ยแก้ไหม โอ้ตัวนี้คาร์บอนแตกแล้วว่ะ อันนี้ให้ผมบิวให้ใหม่ไหมครับเผื่อบิวได้เจ้าของรถเห็นแล้วติดต่อแต่ว่าฝามันซ่อมแล้วซ่อมอีกว่ะไม่น่าได้แล้วอะ ใช้ได้เลย แก๊งของลูกค้าแน่เลยอะนะครับ สวัสดีครับทำอะไรเอ่ย
เอาของพี่สมัยดิ
เฮ้ยมามึงสั่งอะไรเนี่ย มาอีกแล้ว ดูงานอะไรอยากดูรถอะไรครับบอกได้ นี่รถใครเนี่ย เฟเกอร์เหรอ เย็บแม่แม่งโดนรถตีนแน่ไอ้สัตว์ หน้าไทอาทำสีใหม่ อันนี้เปลี่ยนสีนะครับ คันนี้เปลี่ยนสีเป็นขาวไทอาแล้วก็ทำชุดแต่งไทอา เนี่ยสวยอะ เนียนๆเลยนี่ดูรอยตรงรอยต่อนี่ดู เป็นไง เห็นไหม กันชนแบบนี้ผมก็ทำให้สนิทได้เนียนได้อะดู คลิปเลยคลิปเลย นะครับ มันต้องตั้งเยอะขึ้นมาวะเดี๋ยวนี้ ฮะ
แต่ ในความ
เฮ้ยเมื่อไหร่พ่นเนี่ยเฮ้ย โอ้เบนซ์ยาวเลยเบนซ์เยอะเหมือนกัน ยังไม่รู้เลย ซ้อมอะไรอ่ะ เกียร์ยังหาไม่ได้เลย จะรั่วอยู่ ล็อกลิงลูดไปแล้วแล้ว2 คันลูดเหมือนกัน เดี๋ยวกัดแม่งเลย กำลังซ่อมอยู่ ถ้าทันก็ไหวจ้ะ ถ้าทันก็ไป ไม่ไหวแล้วปีนี้แม่งพังเยอะมากอ่ะ เหนื่อยว่ะ แข่งรถแม่งเหนื่อยเหลือเกิน ตังหามาแม่งไปลงรถแข่งหมด เบื่อแล้วเนี่ย ทำมาหากินมารถแข่งเอาไปแดกหมดดูดหมด ดูดเงินก็หมดแล้ว นะครับก็ ใครที่คิดว่ายังเหลือเวลา1 เดือนนะครับผมรับงานเปลี่ยนสีได้อีกประมาณ6 คันนะครับ ยังเหลือ งาน เปลี่ยนสียังรับได้อีก6 คันก็นัดเข้ามาที่ LINE แอดได้เลยนะครับพิมพ์ @AZC Original นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่รีบก็นัดตอนนี้เข้ามกราเร็ว ใครที่แบบว่าผมเปิดมา ช่วงหลังปีใหม่นี่จะหิวเงิน น้าแจ่มจะหิวเงิน ช่างก็จะหิวเงิน งานก็จะรวดเร็วสวยงามสดใส นะครับเพราะนั้น ใครสนใจแบบจะทำงานสีก็รีบนัดเข้ามา เนี่ยที่ถ้าแบบนัดตอนนี้เข้ามกรานี่โอ้โหนัดล่วงหน้าเนี่ยเร็ว เร็วเลยก็อย่างที่บอกว่า ช่วงเวลาหลังปีใหม่จะหิวเงินกันมากนะครับ จะหิวเงินกันมาก นะครับไงก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับงานสีตัวถังนะครับ AZC Original นะ นั้นเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวกลับไปไลฟ์สดในโซนของ แผนกตกแต่งบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่ที่แผนกสีตัวถัง นะครับก็ฝากด้วยฝากด้วย นะฮะ ไปก่อน สวัสดี